สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษากันต่อเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์ขี่ไก่หางพวง ซึ่งพระพวงนี้ก็คือเป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดู พอดีผมไปได้ องค์นี้มา มาใหม่ ตามที่ เล่าให้ฟัง มองในแง่ว่าตอนนี้ พระมีปัญหาที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักรอย่างนี้มีปัญหา ผมก็พยายามหาดูพระที่ คนที่เคยคบกันอยู่สมัยก่อนๆนะว่ามีใครมี พระที่ด้านหลังมียันตากงจักรบ้าง ก็พอดีไปได้ตรงนี้มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันมาศึกษาด้านหลังมียันตากงจักรก็มีตามที่เขาบอก มี ตากงจักรใหญ่กับเล็กลักษณะของกงจักรใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่อย่างผมต้องออกตัวก่อนตอนนี้คือเรื่องยันตากงจักรแต่ก่อนผมไม่ได้ศึกษาไม่ให้ราคาเลยว่างั้นเถอะ นี่ อันนี้ก็คือขนาดใหญ่อันนี้ขนาดเล็ก แต่ทั้งสองอันนี้ก็คือตามที่ ผมเคยออกตัว ผมไม่มีความชำนาญเรื่อง ยันตากงจักรเพราะแต่ก่อนไม่ให้ราคาเลย ก็เห็นแล้วมันแปลกๆก็เลยมาดูมาศึกษาเรามาดูกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้ ลักษณะของพระก็ตามที่ผมมองคือ พระเป็นพระแท้ แต่โคดยังแปลกๆอยู่เดี๋ยวค่อยหาข้อมูลกันต่อไป ว่าเป็นยังไง อย่างนี้ลักษณะก็คือมองนี้ว่า พระโดยส่วนตัวผมมองคือผมจะเอาตัวนี้มาเพื่อมาเปรียบเทียบพิมพ์ก่อนเอาเอาตัวนี้ นี่พิมพ์นี้ โดยผมจะ มองในแง่ว่าลักษณะอย่างนี้ องค์นี้ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วดูคู่นี้จะเคยทำคลิปไว้แล้วเป็นเป็นช่วงหัดทำคลิปใหม่ๆ องค์นี้ด้านหลังไม่มียันตาตรงจักรแต่องค์นี้ มีด้านหลังมียันตากงจักร ก็ถือว่าจบ แต่ ลักษณะเราจะเปรียบเทียบก็คือผมจะเอา พระธาตุของพระมาเป็นตัวอย่าง อย่างที่ผมเคยทำคลิปมองนี้ว่าการดูพระการอะไร เราดูผมจะให้ความสำคัญคือ เอกลักษณ์ก็คือมองในแง่ขบวนการผลิตพระเป็นหลักว่าเป็นยังไงอันดับแรกสองลงมาก็คือเนื้อสามก็คือพิมพ์ พระองค์นี้ก็มองในแง่ว่าเป็น บล็อกดินน้ำมันหลวงปู่ทวดบล็อกดินเหนียว ที่ขึ้นพระธาตุได้ด้านหลังมียันตากงจักรยันตากงจักรตามที่ผมดู ก็คือยันแบบนี้จะเห็นกันเยอะ นะมองนี่เงี้ยไป search ที่อื่นๆก็คือ ถือว่าเป็นยันแท้บอกในแง่ว่าดูยันแท้เราจะดูกันลักษณะสิ่งสิ่งที่พูดก็คือ ส่วนมากเราจะมองในแง่ว่าตัวนี้ที่เขาพูดว่าเป็นมาตรฐานมาตรฐานเราจะเอาตรงนี้โดยผมจะไล่จาก ลักษณะของพิมพ์ของ พระธาตุที่ขึ้นบนพระอย่างนี้เป็นหลักก็คือเราดู เปรียบเทียบเราจะเปรียบเทียบ เวลาดูพระก็คือมองอย่างนี้ว่า เราดูพิมพ์ดูยากหรืออะไรอย่างนี้เพราะบางครั้งพิมพ์เราก็ไม่รู้แต่มองอย่างนี้ว่าถ้าพระมีแบบนี้ เราก็อุปมา มองนี้ว่า อุปมาเป็นเป็นเป็นพระแท้ไปเลยถ้าเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันองค์นี้ องค์นี้ก็คือลักษณะพระธาตุจะเหมือนกันผมก็มองอย่างนี้ว่า เป็นพระแท้ไปเลยลักษณะอย่างนี้เพราะถึงแม้จะด้านหลังไม่มียันตากงจักร เราก็มองนี่ตีคุมขุมไปเลยเป็นพระแท้อย่างนี้ ลักษณะของพระก็คือมองลักษณะ สององค์นี้ผมมองคือเป็นพระธาตุแบบเดียวกัน องค์นี้ ถือว่าเป็นแท้มาตรฐานสากลที่เขาพูดกันเพราะผมจะเอาองค์นี้มาเป็นหลัก เพราะเป็นพระยุคก่อนๆและส่วนมากก็คือ เป็นพระที่ไม่ค่อยนิยมของปลอมก็คงจะไม่ค่อยมีอย่างนี้เราเอาตรงนี้มาเป็นหลักเพื่อที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับพิมพ์อื่นองค์อื่นอย่างนี้ เพื่อมาถึงองค์นี้เราก็มององค์นี้เป็นหลักเป็นพระแท้ถ้าเรามามองอย่างนี้ระหว่างขี่ไก่สององค์นี้ ผมก็มองเป็นพิมพ์เดียวกัน จุดสังเกตต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันคล้ายกันบ้างหรืออะไรมัน ก็แล้วแต่เนื่องจากเป็นพระที่ถอดพิมพ์มา อย่างนี้เป็นพระที่ถอดพิมพ์มา จุดสังเกตอาจจะมีเพิ่มมีลดมีอะไรต่างๆเกิดขึ้น เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน มองนี้ว่า ลักษณะของ พระมองนี้องค์นี้เป็นพระแท้เราก็มององค์นี้ก็น่าจะเป็นพระแท้ แต่ ถ้าเราดูว่า เป็นพระแท้แต่โค้ดตามที่ผมบอก ผมดูแปลกๆถ้าเรามองในแง่โค้ดที่เขาพูดกันที่วงการเขาบอกว่า มีสองฟอร์มเอ้ยมี ฟอร์มเดียวสองขนาด ตรงนี้ก็คือ เป็นฟอร์มขนาดเล็กถ้าผมจะเทียบก็คือเทียบกันกับองค์นี้ เป็นสมเด็จถือว่าเป็น พิมพ์ก็ถือว่าพิมพ์ ของหลวงปู่ดู่ชัดเจนอย่างนี้ด้านหลังก็เป็นยันตากงจักรถ้าเราจะเทียบผมก็ขอเอาตรงนี้มาเทียบอย่างนี้ เทียบขนาดก็ไม่เหมือนกัน เรามองในแง่เทียบขนาด ก็ไม่เหมือนกันเพราะองค์นี้ก็ถือว่าตอนนี้ณตอนนี้ ยันตากงจักรขนาดเล็กที่ผมหาได้ ชัด สุดก็โดยประมาณนี้ ก็นี่มองนี้ว่ายันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเทียบกับองค์นี้ก็เหมือนกัน ยันสองอันนี้ขนาดจะใกล้เคียง ยันสองอันนี้ขนาดให้ใกล้เคียงกันตัวนี้ สองอันนี้มองนี้ใกล้เคียงกันแบบเหมือนกันนั่นแหละถึงแม้จะดูค่อนข้างยากองค์นี้แต่เมื่อผมดูชัดๆแล้วก็คือจะใกล้เคียงกัน แบบเดียวกันเลยแต่อย่างนี้ ขนาดจะใหญ่กว่า ขนาดจะใหญ่กว่า มองนี้ว่า เป็นไปไหมได้ไหมที่ เขาพูดกันบอกว่าพระแท้แต่โคตรเก๊ ลักษณะพอจริงๆแล้วคือข้อมูล เราค่อยมาหากันทีหลังอย่างนี้มองนี้ว่าเราดูแค่โค้ด มองนี้ว่าตรงนี้ ถ้า พวกวงการพระหรือสายตรงเขาเอามองนี้ว่าถ้าโค้ดแบบนี้ตีเป็นโค้ดเก๋ไปเลย แต่จากข้อมูลตามที่ผมเคยคุยมองนี้ว่าที่อธิบายอยู่ ที่ อะไรล่ะ นี่มองนี้ที่ผมอธิบายอยู่ใน ดูจะพิมพ์จันลอยเป็นโค้ดใหญ่ เป็นโค้ดฟอร์มใหญ่ ขนาดใหญ่แล้วกันขนาดใหญ่ เป็นที่เขาพูดกันโค้ดมีสองขนาดแต่ฟอร์มเดียวกันแต่ผมมองคือ โค้ดตอนนี้ตามที่ดูลักษณะก็คือ ตามที่ผมดูพระองค์นี้ตามที่คุย กับคนที่แบ่งให้มาก็คือ เป็นพระที่แบ่งมาจาก คนเล่น ก็คือเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงปู่อีกคนหนึ่ง เป็นพระที่ ท่านไปละไปได้มาไปเช่ามาจากวัดตอนมา มางานศพมาไหว้ศพหลวงปู่ดู่วัดสะแก คนนี้เป็นคนใกล้ชิดกับหลวงปู่ดูวัดสะแก กับหลวงพ่อทบ เพราะตอนนั้นก็คือหลวงพ่อทบเป็น พระอุปถากของหลวงปู่ดูวัดสะแกอย่างนี้ เมื่อ ท่านมาไหว้งานศพหลวงปู่ ก็เข้าไปทำบุญกับหลวงพ่อทบ ไปก็คือ ตามที่คุย เข้าไปตอนเข้าไปเช่าพระไปทำบุญนะก็เห็นเขากำลังปั๊มพระอยู่ มันข้อมูลอีกตัวหนึ่งข้อมูลใหม่ที่ผมได้มาแต่ก่อนผมก็มองในแง่ว่า โค้ดมี ปั๊มแค่หลังปีสามสี่ ตามที่เข้าใจนะแต่ตามที่มาหาข้อมูลจริงๆแล้วก็คือ ก็คือมองในแง่ว่า เหมือนกับพิมพ์จันลอยที่ผมออกตัวว่าผมไม่ชำนาญ ในลักษณะโค้ดก็คือมอง ปั๊มผมก็เข้าใจว่า โค้ดปั๊ม หลังปีสามสี่หลังจากหลวงปู่มรณภาพ จะมี สองขนาดฟอร์มเดียวตามที่เข้าใจปั๊มปีสามสี่แต่เมื่อมาหาข้อมูลจริงๆแล้ว ก็เจอ กลุ่มสายตรงเขาพูดกันบอกว่าโค้ดมีตั้งแต่ปีสามหนึ่ง มีพระที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้สำหรับปั๊มของพระของตัวเอง ในปีสามหนึ่ง เวลาขายพระของตัวเองออกไปก็ปั๊มโค้ดตัวนี้เพื่อแยกเก กับแท้ ที่ตัวเองขายออกไปอย่างนี้ในปีสามหนึ่งมันก็เหมือนกับพระของหลวงพ่อกวย ที่อาจารย์ที่ อาจารย์เท่าสุพรรณเอามาปั๊มที่โค้ดที่เหรียญของตัวเองที่ขายออกไปมันก็เข้าในลักษณะอย่างนั้น นี่ตามที่ผมดูตามที่ผมคิดก็คือตรงนี้พระองค์นี้ ได้มาจากคนที่เช่าจาก หลวงพ่อทบ ในปีสามสี่มาไหว้หลวงพ่อทบ แล้วก็ทำบุญกับหลวงพ่อทบ ก็คือตามที่ท่านเล่าให้ฟังก็คือ ขณะที่ไป เช่าพระไปไหว้พระหลวงพ่อทบนี่ก็คือเข้าไปก็เห็นเขากำลังปั๊มอยู่พระกอง กองกันอยู่พระชื้นชื้น มองในแง่กองที่กุฏิหลวงปู่พระชื้นคนปั๊มก็ปั๊มตอนท่านเลือกพระมาก็คือเลือก พระที่สวยมีทั้งปั๊มไม่มีปั๊มด้วยแต่ส่วนมากจะเป็นพระที่ไม่ได้ปั๊มซะมากกว่าแต่องค์ไหนสวยก็คือเลือกมากันอันนั้น ก็ได้มาอย่างนี้ ได้พระมา อย่างนี้ก็มีทั้งโค้ดมองนี้ว่าเป็นโค้ดแบบนี้ ฟอร์มใหญ่ ตรงนี้ ขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก นี่แต่เป็นฟอร์มเดียวกัน ตามที่คุยก็คือได้มาอย่างนี้ เช่ามาก็มีทั้งที่มียันกับไม่มียันแต่ส่วนมากเป็นพระที่ไม่มียัน เพราะเป็นพระยุคก่อนเล่นพระกันก็คือคนที่เล่น ไม่มียันก็ถือว่าเป็นเราอนุมานเป็นพระที่หลวงปู่แจกอย่างนี้ และยุคก่อนก็เล่นพระที่ ไม่มียันกันก็ถือว่าเก่าใกล้ชิดหลวงปู่ได้รับพระจากหลวงปู่ นี่ แล้วก็คือยุคก่อนก็คือลักษณะมองในนี้ว่าการกงจักรคนที่ไปเช่าก็ไม่มีให้ความสำคัญเลย เพราะตอนนั้นก็คือ ยันตากงจักรไม่มีการพูดถึงกันแต่ท่านตอนที่ท่านเข้าไปเลือกพระ เพราะเป็นคนที่ถือว่าสนิทกับหลวงพ่อทบ เข้านอกออกในได้อย่างนี้ ก็เลยเข้าได้เข้าไปเลือกขณะที่เขาปั๊มอยู่ก็เลือกทั้งที่ ปั๊มกับไม่มีปั๊มแต่เป้าหมายก็คือเอาพระที่ สวยก็เลือกได้มาอย่างนี้ นี่เป็นข้อมูลใหม่ที่ผมได้มาเพราะแต่ก่อนผมก็เข้าใจแต่ ยันตากงจักร ปั๊มหลังจากปีสามสี่ หลังจาก หลวงปู่ละสังขารไปแล้ว ก็จะมีคล้ายๆ ไปเช็คพระของหลวงปู่มีอะไรบ้างก็สแตมยันเพื่อที่จะ เอาเป็นของสงฆ์อย่างนี้ นี่ตามที่เข้าใจแต่ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ผมไปคุยกับ ผู้ใหญ่ที่เล่นกับผมมาก็คือ คนนี้ที่มองในแง่เป็นคนหนึ่งที่ผมนับถือ ที่ผมแบ่งพระหลวงปู่ดู่วัดสแกมาแล้วท่านก็บอกว่า พระพวกนี้ก็แบ่งมาจากคนที่ไปเช่า พระในปีสามสี่จากกุฏิของหลวงพ่อทบเลยขณะไปก็คือเห็นเขากำลังปั๊มอยู่ ก็เลือกพระที่ทั้งที่ปั๊มกับไม่ปั๊มนั่นแหละ แต่เป้าหมายก็คือเลือกพระที่สวยมา มันก็มีอย่างนี้ยันที่ได้ก็ไม่อย่างนี้ ซึ่งตามที่ผมดูแล้วพระตามที่ผมเทียบ พิมพ์พิมพ์จันลอย พิมพ์จันลอยผมเทียบกับพระองค์นั้นองค์ที่ ผมเช่ามาจากอีกจากคนหนึ่งก็มองในแง่ลักษณะเป็นพระที่ไม่มียันตากงจักร แต่เมื่อไล่พิมพ์เทียบพิมพ์แล้ว เป็นพิมพ์เดียวกัน เนื้อหามวลสารก็ใกล้เคียงกัน นี่ เนื้อหามวลสารใกล้เคียงกันพิมพ์เดียวกัน แต่โค้ดองค์หนึ่งไม่มีโค้ดองค์หนึ่งมีโค้ด องค์ที่ไม่มียันไม่มีโค้ดก็คือได้รับจากมือหลวงปู่เลยเป็นพระที่ผมเช่ามา ตอนนั้นก็คือมองในแง่เราหัดศึกษาใหม่ก็ไปขอแบ่งพระมาอย่างนี้ แต่เมื่อนี่มาคุยไปคุยกับผู้ใหญ่ที่ผมนับถือท่านก็เอาพระมาให้ดู นี่ก็ขอแบ่งมา มาศึกษาเพราะโค้ดนี่ผมดูผิดปกติแล้วแหละใหม่ๆก็เลยเอามาให้ดูว่าเป็นยังไงอย่างนี้ พิมพ์จันดอยลอยแล้วโค้ดก็คือมองในแง่ว่า เป็นไปได้ไหมโค้ดเป็นโค้ดแท้ แต่เป็นโค้ดที่ มองในแง่ว่า เป็นโค้ดที่ทำในปีสามหนึ่ง สมมุติว่าตามที่ตอนนี้เป็นการคาดคะเนจากตัวผมเอง โค้ดทำในปีสามสี่เอ้ยปีสามหนึ่ง สมมุติว่าอ่ะเรามองในแง่ว่าเวอร์ พระที่อยู่ที่วัดนะ เช่าพระมาหรือแบ่งขอพระมาจากหลวงปู่ดู เพื่อเอามาจำหน่าย อย่างนี้ จะไม่มองในแง่เอาเงินเข้าตัวหรือเอาเงินให้คนอื่นก็ไม่รู้แต่พระที่ตัวเองขาย ก็สแตมป์ยันเพื่อแยกเกหรือเพื่อที่จะเป็นการยืนยัน เพราะมองในแง่ว่ายืนยันว่าพระจากตัวเองขายไป ในปีสามหนึ่งถึงปีสามสี่ นี่มองในแง่ว่าเป็นพระแท้อย่างนี้เพื่อยืนยันก็สแตมป์ออกมา การสั่งทำโค้ด ตากงจักร เราพูดมาเวอร์ พระองค์นี้มีพระหลวงปู่ดูอยู่สมมุติว่าพันองค์ สั่งทำมาสองขนาด แต่ฟอร์มเดียว นี่การทำทำโค้ดก็คือมองในแง่ว่า นี่เป็นการคาดคะเนผมเองพระมีพันพันองค์สมมุติว่าสั่งมา สิบชุด อย่างนี้ สิบชุด เมื่อสแตมป์สแตมป์ไป พันองค์เนี่ยสมมุติว่าสแตมป์ไป เสียไปแค่ ห้าชุด โดยมองในแง่ประหยัดประหยัดหน่อยก็สามชุดเจ็ดชุดอย่างนี้ นี่เป็นการคาดคาดคะเนของผมไป ในปีสามหนึ่งถึงสามสี่ก็ปั๊มไปอย่างนี้ พระสมมุติว่ามีพันองค์ปั๊มไป โค้ดเนี่ยเสียสั่งมาสิบชุด ใหญ่สิบองค์ สิบอันเล็กสิบอันเพื่อที่ที่จะสแตมป์ โค้ดของตัวเองที่ขายออกไปเหมือนของอาจารย์เท่าสุพรรณ ที่ปั๊มโค้ดของหลวงพ่อกวยไปอย่างนี้ เมื่อ หลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้วมีการประชุมมีการอะไรไป พระท่านนี้ก็มองในแง่ว่าเสนอไปบอกว่าตัวเองมีโค้ดออกมาอยู่แล้ว แล้วก็มองในแง่ว่า พระที่ เหลืออยู่ที่กุฏิของหลวงปู่ ก็ให้ปั๊มแบบนี้ไปโดยเอาของตัวเอง สิบอันนะที่เหลือสมมุติว่าเหลืออยู่ เจ็ดอันแล้วกัน เพื่อให้เยอะหน่อยอย่างนี้ บอกว่าเหลือพระเหลือโค้ดอยู่เจ็ดอัน เจ็ด เจ็ดคู่อันใหญ่กับอันเล็ก ให้เอาไปสแตมป์สแตมป์ทางวัดไปสแตมป์นี่ตามที่ผมคิดสแตมป์ไปก็คือมองในแง่ไป ด้วยจำพระจำนวนหนึ่ง โค้ดตัวนี้ชำรุดก็ไปสั่งทำใหม่ การสั่งทำใหม่พระที่เยอะก็อาจจะสั่งมาเยอะ สามสิบอันห้าสิบอันอย่างนี้ สามสิบคู่ห้าสิบคู่มองในแง่ทั่วๆไปเพื่อที่จะสแตมป์ พระชุดใหม่ ที่สแตมป์ในปีสามสี่ บอกนี้ตามที่เราเข้าใจก็คือโค้ดสแตมป์ในปีสามสี่ก็เป็นพระโค้ดที่จำนวนเยอะๆที่เราเห็นกัน นี่ตามที่ผมเข้าใจเป็นการที่คาดคะเน ลองคุยกับผู้ใหญ่ลองคุยกันกับสรุปว่าพระควรจะ เป็นแบบนี้ไหมโค้ดที่เกิดขึ้นเป็นโค้ดในปีสามหนึ่ง พระสั่งที่อยู่ในวัดสั่งมาเพื่อที่จะสแตมป์พระของตัวเอง เพื่อจะยืนยันเกแท้ ระหว่างปีสามหนึ่งถึงสามสี่ นี่เมื่อเหลือก็เอาให้ทางวัดสแตมป์ไปหลังจากปีสามสี่ขณะที่ท่านหลวงปู่ ละหลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว โค้ดพวกนี้มีของอยู่สมมติว่ามีเจ็ดองค์สแตมป์ได้ สองพัน สามพัน องค์หรือ ห้าพัน องค์ อย่างนี้ โค้ดเจ็ดองค์เจ็ดคู่ก็พัง และไปสั่งใหม่ ทางวัดสั่งใหม่ ก็มองนี้สั่ง เหมือนกันนั่นแหละ มองนี้สั่งเหมือนกันขนาดใหญ่ กับขนาดเล็กฟอร์มเดียวกันอย่างนี้ ก็เลยกลายมาเป็นโค้ดตามที่เราเห็นแบบนี้ ขนาดเล็ก มองนี้ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็มองลักษณะอย่างนี้ นี่เป็นการคาดคะเนจากตัวผมเองมองนี้ว่านี่ถ้าเป็นขนาดใหญ่เป็นโค้ดแบบนี้ ถ้าที่เราเห็นบอกว่าเป็นโค้ดแท้โค้ดแท้ เป็นไปได้ไหม มองดู นี่มองถ้าเรามองคู่นี้ เป็นชุดใหญ่ที่เราดูกันที่ผมหาได้ณตอนนี้หาโค้ดได้ที่ชัดๆก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบมองนี้ว่า โค้ดแบบนี้ที่เรามองในแง่ทุกวันนี้ที่เขาพูดกันโค้ดแท้โค้ดแท้อย่างนี้ นี่ที่ผมหาได้ อยู่ในมือพระที่อยู่ในมือผมที่เป็น พระที่ชัดที่มีโค้ดที่ชัดและพิมพ์ก็คือมองอย่างนี้ว่า พิมพ์พระสมเด็จ นะพิมพ์อื่นก็มองนี้ว่าผมก็หาชัดเท่านี้ไม่มี ตอนนี้นะตอนนี้ก็มี อีกองค์หนึ่งที่ถือว่า ชัดหน่อย เป็นโค้ดโค้ดเล็กโค้ดใหญ่ก็พอมีเยอะอยู่ นี่ มองนี้ว่าถือว่าชัดชัดหน่อยก็เป็นโค้ดพิมพ์นี้เหมือนกัน แต่เป็นพิมพ์นี้ พิมพ์สมเด็จ สมเด็จพิมพ์นี้ก็คือ ที่ผมเห็นอยู่ค่อนข้างจะน้อยไม่เหมือนกับพิมพ์นี้ พิมพ์นี้ค่อนข้างจะเห็นเยอะพระหลวงปู่ดู่จำนวนเยอะ ผมก็มามองอย่างเงี้ยว่า ชุดนี้ ที่เราเข้าใจ มองในแง่ว่าที่เราเข้าใจเป็นพระโคดแท้ที่เขาพูดกันสายตรงเขาพูดกันอย่างนี้มีไส้มีอะไรต่างๆอย่างนี้ มีไส้มีอะไรแต่อย่างนี้ เขามองในแง่ว่าเป็นโคดเก ตามที่ผมเข้าใจนะตอนนี้ก็คือที่เขาพูดกันบอกว่าพระแท้แต่โคดเก มองในแง่ลักษณะพระแท้แต่โคดเก ใหญ่เหมือนกันเล็กเหมือนกันบอกรูปพระก็คือไม่เหมือนกันอย่างนี้ รูปมองในแง่ว่า ขนาดใกล้เคียงกัน แต่รูปลักษณ์ของ ใบจักรที่อยู่บนพระ ไม่เหมือนกันเราก็มองนี้ว่า ลักษณะอย่างนี้โคตรแท้ โคตรแท้โคตรเก๋โคตรเก๋ นี่แต่จริงๆตามที่ผมรู้เป็นโคตรแท้ทั้งหมดนั่นแหละนี่ คู่นี้คู่นี้ ตามที่ตอนนี้ผมวิเคราะห์ออกมา มันต้องใช้เวลาที่จะหาข้อมูลว่าแท้จริงๆหรือเปล่า เพื่อที่เราจะดูพระที่หลายๆองค์เพราะณตอนนี้ โค้ดชุดนี้ ผมก็มองในแง่ว่า ผมเพิ่งเคยเห็นเพราะแต่ก่อนก็คือเราไม่ได้สังเกตไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ให้ราคาเลยสำหรับโค้ด ผมดูแต่พระพระแท้ผมซื้อ และ เน้นที่ไม่มียันตากงจักร แต่เมื่อ โค้ดพระ หลังยันหลังไม่มียันไม่มีตากงจักรมีปัญหา ก็ไปหาพวกที่คบค้ากันอยู่สมัยก่อนอย่างนี้ ว่าใครมีโค้ดบ้างก็ได้พระมาลักษณะอย่างนี้แล้วก็ได้โค้ดนี้มา จาก นั่นนะเมื่อผมถามข้อมูลจริงๆก็บอกเออพระตรงนี้เช่ามาตั้งปีไหน เช่ามาตั้งแต่ปีสามสี่ ไปเช่าจากกุฏิของหลวงพ่อทบ ไปทำมาทำบุญหลวงปู่นั่นแหละมาไหว้ศพหลวงปู่ ก็ไปทำบุญจากหลวงพ่อทบพอตอนนั้นหลวงพ่อทบเป็นเจ้าวาดอย่างนี้ ก็สามารถเข้าไปเลือกพระที่ เขากำลังสแตมป์ยันตากงจักรอยู่ ก็ส่วนมากก็เลือกพระสวย แล้วก็มีพวกนี้ติดมาด้วยอย่างนี้ เมื่อผมให้หามองอย่างเงี้ยว่าเมื่อพระหลัง ด้านหลัง ไม่สแตมป์ มีปัญหาก็เลยหาพระที่มีสแตมป์ใครมี ก็ไปขอแบ่งมาดูมาศึกษาอย่างนี้ ก็ติดสององค์นี้มาเมื่อหาข้อมูลจริงๆแล้วว่า เช่าพระคู่นี้ ชุดนี้มาจากไหนก็บอกเช่ามาจากวัดจากหลวงพ่อทบ ในปีสามสี่ขณะที่เขากำลังปั๊มอยู่ นี่ก็พระติดพระพวกนี้มาด้วยผมก็เลยมามองว่านี่ก็คือเป็นการมโนจากตัวผมเอง จากข้อมูลที่ได้มา เราไม่ได้มองว่า คนคนนั้นจะสแตมพระเก๊เอาพระแท้ไปปั๊มเป็นพระเก๊หรือเอาพระเก๊ ไปสแตมโค้ดเก๊ขึ้นมาด้วยแต่ตอนนี้เรามองในแง่ว่า พระเป็นพระแท้แต่โค้ดเก๊ แต่ทีนี้ผมจะมองในแง่ว่าคิดย้อนกลับไปลักษณะ โค้ดก็แท้นี่แหละแต่เป็นโค้ดของพระที่ ทำขึ้นมาสแตมพระตัวเองในปีสามหนึ่ง ถึงสามสี่ นี่ เมื่อ มีการประชุมหรืออะไรอย่างนี้ก็เสนอความคิดของตัวเองเข้าไปและเอาตัวอย่างเข้าไป ทางวัดก็เลือกโค้ดนี้มาสแตมพระที่ตัวเองแต่ด้วย โค้ดมีน้อยสแตมไม่หมด เลยไปสั่งทำใหม่ เรามองสั่งทำใหม่ก็ได้ตรงนี้ขึ้นมา พระที่เหลือเยอะโค้ดตัวนี้ก็สั่งเยอะ พระโค้ดแบบนี้เราถึงเห็นน้อยนี่ในความ การมโนของผมแต่ก่อนก็คือถ้ามโนอย่างนี้ไม่กล้าพูดหรอก ก็ได้แต่หาข้อมูลเงียบๆแต่ตอนนี้คือเราจะไปได้ไว ก็คือลักษณะแลกเปลี่ยนความคิดกันขึ้นลอยฟ้าเลย ใครเห็นด้วย ก็มองในแง่ว่าเอา แสดงความคิดหรืออะไรออกมาไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ เพราะผมมองคืออย่างนี้ออกมาโค้ดโค้ดก็เป็นโค้ดแท้นี่แหละแต่เป็นโค้ดในแม่ลักษณะ ถ้าผมมองในแง่ อธิบายตั้งแต่แรกเหลือสมมุติว่าเหลืออยู่เจ็ด เจ็ดคู่ก็เอาไปสแตมป์อาจจะได้ สามพัน องค์ ห้าพัน องค์ หมื่นองค์แต่พระของหลวงปู่ดูทั้งหมดอาจจะมีแสนองค์อย่างนี้ เรามอง แสนองค์ไม่พอได้ห้าองค์ห้า สมมุติว่าหมื่นองค์อย่างนี้ ที่เหลือก็จะไปสั่งมาทำแบบนี้สแตมป์เราถึงเห็นพระชุดนี้เยอะ การทำโค้ด ก็ตามที่ผมบอกอะ มันใช้ลักษณะใช้แมนนวลเหมือนกับ ใช้แมนนวลใช้ Photoshop ทำ วิดีโอเอ้ยเป็นคอมพิวเตอร์นี่แหละวาดขึ้นมาเขียนมา เขียนครั้งใหม่ก็ไม่เหมือนครั้งเก่าเพราะมันไม่เหมือน ฟอนต์ตัวหนังสือ ฟอนต์ตัวหนังสือเรากำหนดไปสมมุติว่าฟอนต์อะไรล่ะ อังสนางอย่างนี้อังสนางก็คือตัวใหญ่ตัวเล็กก็เหมือนกันขนาดเล็กขนาดใหญ่เพียงแต่เรา เปลี่ยนขนาดมันก็จะขยายออกไป เหมือนกันเพราะพวกนี้มันมีฟอนต์มาตรฐานอยู่แล้ว แต่ ยันตากงจักรระหว่างปีสามหนึ่งกับปีสามสี่ คิดวาดไปแล้ว มาวาดใหม่ สั่งทำไปแล้วก็คือลบทิ้งไปร้านคอมพิวเตอร์ จากสามปีสี่ปีเพราะยุคก่อนเรามองทำไปแล้วก็คือลบไปจะทำใหม่ก็เขียนใหม่ เขียนข้างข้างเก่ากับเขียนข้างใหม่ จะไม่เหมือนกัน นี่คือเป็นการสรุปจากตัวผมตอนนี้ ก็เหลืออย่างเดียวเราใช้เวลา ที่จะหาข้อมูล ว่าระหว่างโค้ดนี้เป็นโค้ดเจ๊เก๊จริงๆไหมหรือเป็นโค้ดแท้ที่ ทำระหว่างที่มีการสแตมป์ระหว่างปีสามหนึ่งมาถึงปีสามสี่ชุดแรกๆเมื่อสแตมป์หมดพังไปไปสั่งใหม่ก็เป็นชุดนี้ และพระมีเหลือเยอะ เราถึงเห็นคู่นี้พระชุด โค้ดแบบนี้จำนวนมาก ที่อยู่ในวงการ เราเห็นตรงนี้แต่หลายหลายครั้งก็คือผมมองคือ พวกนี้ที่สายตรงเขาพูดกัน เป็นโค้ดเก๊พระแท้แต่โค้ดเก๊ปั๊มปั๊มไปเมื่อโดนจับได้ก็หยุดทำ นี่เป็นไปได้ไหม นี่คือตามความคิดที่ผมแสดงออกมานะ ว่าโค้ดแบบนี้ก็โค้ดแท้นั่นแหละ แบบนี้ก็โค้ดแท้แต่โค้ดนี้เป็นโค้ดปั๊มปีสามหนึ่งถึงปีสามสี่ของคนที่ เอาพระของหลวงปู่ดูไปขายให้พวกพวกตัวเอง มองอย่างนี้อย่างนี้ นี่เป็นการสรุปจากตัวผมเองจากข้อมูลที่หามาณได้ถึงณปัจจุบันนี้ ส่วนที่เหลือเราก็ค่อยๆหากันว่าเป็นยังไงเพราะตอนนี้ เราเจออะไรผมเจออะไรได้ความคิดอะไรขึ้นมา แสดงออกไปเลยแต่ก่อนไม่ใช่เก็บไว้ ตอนนี้ก็คือแสดงไปใครเห็นด้วยหรืออะไรก็ จำเอาทุกคนบรรลุนิติภาวะแล้วนี่คือความคิดของผม